คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมเดินทางมาอยู่ที่บ้านหนองไทรตำบลหนองไทรอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา นะครับเพื่อจะมาตามหาเกษตรกรคนเก่งของผม และที่ผมเดินทางมาถึงที่ บ้านหนองไทรก็เพราะว่า เกษตรกรท่านนี้เขาบอกผมเมื่อก่อนนะครับทำนาข้าว มันได้ผลผลิตออกมาไม่ค่อยดีนะฮะได้ข้าวที่ไม่สมบูรณ์ เม็ดมันแห้งเม็ดรีบข้าวไม่เต็มเม็ด ขาย1 ตันเนี่ยมันได้ไม่เท่าไหร่ข้าวราคาไม่ดีนะฮะเจอปัญหา แมลงต่างๆทั้งเพลี้ยแป้งนะฮะมันอุปสรรคมากมายเกี่ยวกับแมลงที่มาทำความเสียหายให้กับนาข้าวแต่วันนี้ เกษตรกรคนเก่งของผมเขาบอกว่าเขาแก้ปัญหาได้แล้ว เขาเจอสิ่งดีๆ ที่มาช่วยให้นาข้าวของเขาเนี่ย ต้นข้าวสวยแตกกอมากแตกรากดี ข้าวเต็มรวงเขาทำได้ยังไงเขาเจอของดีไอ้ของดีที่ว่าคืออะไร เดี๋ยวมาเฉลยกันจากปากเกษตรกรเลยนะฮะและตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงนาข้าวแล้วก่อนอื่นต้องไปพบกับเกษตรกรคนเก่งของผมก่อนนะครับไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเนี่ยโอ้ยนาข้าวทำไมเยอะแยะไปหมดโอ้โห ข้าวก็สวยนะครับวันนี้เป็นวันเกี่ยว วันสุดท้ายแล้วถ้าผมมาใช้หนึ่งวันนะไม่ได้เจอแล้วเขาจะเกี่ยวกันวันนี้แหละผมบอกอย่าเพิ่งเกี่ยวนะรอแป๊บรอแป๊บนะฮะรอให้ทางรายการมาถ่ายก่อนนะครับผมไปหาเกษตรกรก่อนดีกว่าตามมาเลยครับ สวัสดีครับมานี่ก่อน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับมาอยู่กันสกไกลเลยเข้ามานี่เข้ามานี่
ครับผม
มายืนตรงนี้เลยมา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 
ครับครับ
โอ้โหอ่ะสวัสดีอีกสักหนึ่งครั้ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสองท่านเลยนะฮะ มานี่มานี่มายืนตรงนี้ยืนตรงนี้
มาแล้ว
นะครับนี่คือ เจ้าของนาข้าวตัวจริงเสียงจริงเลยนะครับ
ครับ
คุณลุงชื่ออะไรครับ
ชื่อหลอดฟอร์ดสูงเนินครับ
ลุงหลอด
ครับ
ลุงหลอดนามสกุล
ฟอร์ดสูงเนินครับ
ฟอร์ดสูงเนิน
ครับผม
บ่งบอกเลยว่าเป็นคนโคราช
ครับคนโคราชครับ
ถ้ามีสูงเนินเนี่ยโคราชมันเอง
ครับ
<laughs> อีกหนึ่งท่านชื่ออะไรครับ
ชื่อวันครับ
พี่วัน กับลุงหลอด นะครับโอ้โห นี่ ทำไมข้าวเม็ดสวยจังเลยอ่ะ มันเต็มรวงเลยนะ
ครับผม
เม็ดสวยวันนี้เป็นวันเกี่ยวแล้ว
ครับวันนี้วันเกี่ยวข้าวนะ
วันเกี่ยวแล้วใช้คนเกี่ยวเหรอ
ให้รถเกี่ยว
ใช้รถเกี่ยว
ครับ
อ้าวอย่างนี้ชาวบ้านก็ตกงานนะสิคนที่รับจ้างเกี่ยวข้าวอ่ะ
ที่บ้านมันไม่มีคนเกี่ยวข้าวไงเขาไปทำงานที่กรุงเทพกันหมด
ก็เลยต้อง
เหลือ
ใช้รถเกี่ยว
ตาตากับยายเลยต้องใช้รถเกี่ยวสิ
นั่นลูกหลานไปอยู่กรุงเทพกันหมด
ครับ
ไม่มีคนช่วยเกี่ยวแล้ว
ครับผม
ก็เลยใช้รถเกี่ยว
ครับ
ถ้ารถเกี่ยวก็แป๊บเดียว
ประมาณถ้ามันมากก็
10ไร่ละวันเดียว
10 ไร่ก็วันเดียวไม่ถึงวัน10 ไร่ครึ่งวันก็เสร็จแล้ว
10 ไร่เนี่ยไม่ถึงวันถ้ารถเกี่ยวเนี่ยแป๊บเดียวก็หมดแล้ว
ครับผม
ไม่ถึงวัน
ครับ
เหรอแล้วถ้าเกิดใช้คนเกี่ยวเนี่ย10 ไร่เดียววันเดียวหมดปะ
โอ้ 10ไร่หรือเปล่า
ล่อเขาไป ประมาณ9 วัน 10 วันนั่นแหละวะ
ถ้าเกิดใช้คนเกี่ยวอะนะ
ครับ
อุ้ยหลายวันมากเลยอะ
ครับ
อุ้ยใช้รถนี่ประหยัดนะประหยัดแรงงาน
ครับ
รวดเร็วแต่ว่าไอ้ค่าใช้จ่ายสิมันเท่ากับคนเกี่ยวไหม ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วอะ
ไล่ดูแล้วก็ มันดีกว่าคนเกี่ยว
แล้ว
เพราะว่าต้นทุนมันไม่ได้เยอะพอเราเกี่ยวไร่ละเกียรร้อยใช่ไหม ไปก็ไปถึงตากถ้าเราจ้างคนเกี่ยว
ครับ
จะมาจ้างวันละ300
ครับ
แล้วก็จ้างเขารัดอีกที
อ๋อ ครับ
จ้างรถเข็นเข้าไปสีอีก
โอ้โห
สีเสร็จแล้วก็ต้องจ้างคนขึ้นยุ่งอีก
ครับ
มันหมดมากกว่าจ้างรถเกี่ยว
รถเกี่ยวนี่เขาสีปุ๊บเป็นเม็ดออกมาให้เร็วเรียบร้อยเลย
ครับครับผม
เบ็ดเสร็จเลย
ครับ
โอ้สะดวกกว่าเยอะ
ครับ
ถูกกว่าด้วย
ตากับยายสองคนจะเอาคนที่ไหนมาช่วยเกี่ยวแล้วเจ้า
ผมนี่ไง
เอ้านายมี <laughs> เพิ่งมาจะมาช่วยลุงได้ไง
เอ้าผมว่าจะมาอยู่ที่นี่เลย
เนาะ
พอดีเจอสาวๆที่บ้านหนองไซเนี่ย
สวยว่ะ
โอ้โห อย่าบอกใครเชียวแต่ผมบอก
น้ำลายหก
<laughs> นี่เห็นคนไม่ใช่ปลาร้าน้ำลายหก
ชอบเปล่าจะติดต่อให้ไง
ผมไปจีบแล้ว
นะ
บอกน้องจ๋า มีแฟนหรือยัง เขาบอกว่าก็ยังโสดอยู่
แล้วเขาถามไหมล่ะทำนาเป็นไหมเขาถามไหม
เขาถามผม
นะ
ทำนาเป็นไหมผมบอกว่าสบายมาก
นะ
แต่ว่า ถ้าพี่มาจีบหนูนะพี่ต้องเลี้ยงลูกหนูด้วยนะหนูมีลูกแล้ว5 คน เป็นแม่ไม้ลูกติด
นะ
ลูก5 คนน่ะ
<laughs>
นั่นแหละดี
ฮะดิ
ซื้อ1 แถม 5
แน่แน่ นี่คนไม่ใช่ข้าวหลามซื้อ1 แถม 5พูดเป็นข้าวหลามเลยเอามาเข้าเรื่องดีกว่า
ครับ
พี่หลอดครับมาใกล้ๆผมหน่อยมาใกล้ๆผม
พี่วัน
พี่วัน <laughs> ลุงหลอด พี่วันครับพี่วันทำนามานานหรือยัง
มา20 กว่าปีแล้ว
อยู่ตรงกลางตรงกลางนิดนึงสลับที่กันกี่ปีแล้วนะฮะ
20 กว่าปีแล้ว
20 กว่าปีแล้วนอกจากปลูกข้าวแล้วเนี่ยพี่วันยังปลูกอย่างอื่นด้วยหรือเปล่า
ปลูก
ทำอะไรบ้างฮะ
หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จนะพี่วันไอ หว่านถั่วเขียว
ถั่วเขียวด้วย อ๋อหลังจากที่เกี่ยวข้าวเสร็จปุ๊บ หว่านถั่วเขียว หว่านที่ตรงไหนฮะ
นี่วิ่งนี่ตรงนี้
เป็นที่เดียวกับที่นานี่ป่ะ
ที่นา
อ๋อก็ต้องมีการปรับหน้าดินก่อนนะสิ
ปรับหน้าดิน
อ๋อแล้วก็ปลูกถั่วเขียว
ปลูกถั่วเขียว
โอ้ ระหว่างรอปลูกข้าวงวดต่อไปก็เลยระหว่างช่องว่างก็มาปลูกถั่วเขียวก่อน
หว่านถั่วเขียวได้ไม่ได้เราหวังปุ๋ย อีกถั่วต้นถั่วเขียวอีกข้างหนึ่งไง
หวังปุ๋ย
ปุ๋ย
จากต้นถั่วเขียว
ต้นถั่วเขียว
เอามันจะได้ยังไงอะ ได้ปุ๋ยยังไง
เอาก็ปุ๋ยเป็นซากพืชซากสัตว์นี่
จากถั่วเขียวนี่นะ
จ้ะ
เวลาเราลงข้าวครั้งต่อไป มันก็จะมี ปุ๋ยอะไรอยู่ในดินเลย
ไอ้ต้นถั่วอะไรปุ๋ยดีนะ
อ๋อเหรอต้นถั่วเขียวนี่นะ
จ้ะ
อ๋อครับครับแต่หลักๆเลยก็ทำนาข้าว
ดำนาข้าว
20 กว่าปีแล้ว
20 กว่าปีแล้ว
ทั้งหมดกี่ไร่เนี่ย
ไอ้ ตรงนี้ก็30 ไร่ตรงนี้แบ่งปลูกอ้อยด้วย
ของพี่วันนี่นะ
จ้ะ
30 ไร่
จ้ะ
อ่ะแล้วอ้อยอ่ะ
อ้อย
ของใคร
ของพี่วันนี่แหละ
โอ้โหแล้วอ้อยกี่ไร่อ่ะ
ที่ข้าวนี้เหลือ17
ประมาณ
ไร่ที่เหลือนะปลูกอ้อย
อ๋อข้าวตัวนี้มีอยู่ทั้งหมด17 ไร่
จ้ะ
แล้วที่เหลือปลูกอ้อย
จ้ะ
รวมกันแล้วทั้งหมด30 ไร่โอ้ไม่ธรรมดานะเนี่ยรวยนะเนี่ยเราเนี่ย
สู้ตาเราไม่ได้หรอก50 กว่าไร่
50 ไร่ แบ่งให้ผมสัก2 ไร่ได้ไหม
ได้
ผมจะมาปลูกบ้านอยู่กับแม่ไม้แหละ <laughs> ไม่ได้เลย อภิวันข้าวที่เห็นเนี่ยเป็นข้าวพันธุ์อะไรครับ
กข105
กข105
จ้ะ
แล้วข้าวเนี่ยมันมีกี่สายพันธุ์ครับพอเอายกข้าวมาก็ได้ สัก 2-3 สายพันธุ์ก็ได้ อ่ะกของพี่วันก็กข105
ไอเมื่อก่อนนี่ก็มีมะลิธรรมดาไม่รู้พันธุ์อะไรแบบว่า คุณปู่คุณย่าพาทำ
ครับ
แล้วก็มีอะไรข้าวใหญ่ตลอดข้าวเหลืองเหลืองดงนี่
เหลืองดง
ครับ
เอาตรงกลาง
ครับ
ข้าวกลางเป็นไม่ใช่พันธุ์มะลินะ
ครับ
แต่เป็นข้าวใหญ่หนักกว่าข้าวมะลิ
ครับ เอาแล้วพี่วันทำไมถึงเลือกปลูกข้าวพันธุ์นี้ล่ะมันดียังไง
ขายได้ราคาดี
อ๋ออย่าบอกใครใช่ไหมแหมมีการมากระซิบมันขายได้ราคาดี
จ้ะ
อย่าบอกใครอ้าวไม่มีใครเนี่ยอย่าบอกใครอย่าบอกใคร
ครับ
ทุกวันนี้ได้ตันละเท่าไหร่
ถ้าไปจำนำก็กข105ในปีกายนี้พี่วันได้ตันละหักค่าอะไร
เป็นเกียร์ปน
หักค่า สิ่งเจือปนมาประมาณเหลือ17-18 บาทหักสิ่งเจือปนแล้วนะ
แล้วตกขายได้ตันเท่าไหร่รวมแล้วตันเท่าไหร่
ตันละ17,000
ตันละ17,000 18,000
อุ้ย ทำไมได้ดีจังอ่ะ
เอาก็ข้าวมันเมล็ดเม็ดมันดีไม่หักไม่อะไรมัน
จริงปะเนี่ย
จำนวน เอาจะโกหกทำไมล่ะ
ตันละ17,000 18,000เลยเหรอ เมื่อก่อนบางทีตันละไม่ถึงหมื่นอ่ะ
เอาก็เขาซื้อถูก
โอ้โห นี่
ถ้าข้าวดีเอาไปจำนำเลยผมแนะนำ
17 ไร่นี่มันได้กี่ตันเนี่ย
ปีกายนี้พี่วันเอาไปจำนำไอ้ธกส8 ตัน
8 ตัน
เผื่อไว้กินอีก4 ตัน
อ๋ออันนั้นของปีกาย
ครับ
แล้วปีนี้
ปีนี้ไม่รู้ยังไม่ได้เกี่ยวพี่จะรู้ได้ไงอ่ะ
ยังไม่ได้นะเดี๋ยววันนี้เกี่ยวกี่โมง
ประมาณบ่ายมั้ง
บ่ายใช่ไหม ตรงส่วนตรงนี้กี่ไร่นะตรงเนี้ยทั้งหมดกี่ไร่แปลงเนี้ย
นี่แหละที่ ปีกายนี้วัดกันเนี่ยที่ทำเนี่ย17 ไร่
17 ไร่
ครับ
เฉพาะส่วนตรงนี้กี่ไร่นะเนี่ยแถบข้างหลังผมเนี่ย
แถบข้างหลังนี้ประมาณไอ้
3 ไร่
3 ไร่
3 ไร่
กี่ไร่นะ
ข้างหลังนี่3 ไร่
3 ไร่
จ้ะ
อ๋อ อ่ะนี่ผมถามก่อน พี่วัน
ครับ
การทำนาเนี่ยผมขอเคล็ดลับนิดนึงถ้าผมจะเริ่ม ปลูกนาจะทำนาอันนี้เป็นนาหวานใช่ไหม
นาหวาน
นาหวานกับนาดำเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงถ้าเป็นนาดำเนี่ยมันก็แน่นอนแหละมันก็จะเป็นการปักต้นกล้า เป็นระดับเป็นความเรียบร้อย
ครับ
เป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดมันก็ดูเรียบร้อยแต่ถ้าเกิดเป็นนาหวานมันก็จะดูแน่นหนาเป็นชุมชนแออัดอย่างเงี้ย
ครับ
มันแตกต่างกันยังไงล่ะเวลามันข้อเสียข้อดีอะไรยังไง เอาเป็นนาดำก่อนนาดำ
นาดำนี่ มันต้องอาศัยน้ำ
ต้องอาศัยน้ำ
ครับ
เพราะว่า
นานี้เป็นนาน้ำฝน ไม่รู้ฝนจะมาเมื่อไหร่ หว่านกล้าไว้เผื่อไอ้ ฝนไม่มาเราก็ไม่ได้กิน
ครับ
ถ้าอย่างนี้นาหวานนะเราหวาน พอฝนมามันก็ขึ้นทันนะ
อ๋อถ้ารอฝนก็ได้
รอฝนก็ได้
หวานไป หวานไป
เผื่อแล้ว ไอ้นาน้ำฝนนี่ไอ้เผื่อน้ำมา
ครับ
แป๊บเดียว นาแป๊บเดียวเรายังไม่ได้ตกกล้าเลยยังไม่ได้ถอดกล้าเลยน้ำแห้งแล้วนาแถวเขตนี้ แห้งแล้ว เลยใช้นาหวาน หวานขึ้นมาปุ๊บเกิดปุ๊บเราขังน้ำหวานปุ๋ย ขึ้นปุ๋ยขึ้นมา เพราะเรายังมีเปอร์เซ็นต์กว่า จะรอปักดำ
ไม่ต้องมาเสียเวลาปักดำใหม่ไม่ต้องเสียเวลา
ถอนกล้ากี่มัดล่ะ17 ไร่อ่ะ
ฮะโอ้เยอะนะ
เยอะ แล้วจ้างคนดำอีก
ต้องจ้างคนดำอีก ไม่ต้องเลยนี่หวานดีกว่า
หวานดีกว่า
จบเลย
จบ
ใช่เลยมันใช้แรงงานมากไป
ใช้แรงงานมากไปด้วยเนาะช่วงระหว่าง
นาหวานนี่ทำ2 คนก็เสร็จ
ถ้านาดำก็ต้องใช้แรงงานคนมาดำข้าวดำต้นกล้าอีก
คนวันละ300ก็ไม่คุ้มแล้ว
ครับ
นี่เชื่อไหมเนี่ย
เชื่อ
พี่ทำนาแปลง
นาหวาน
นาหวาน3 คนกับช้าง1 ตัว
ช้าง1 ตัว
ใช่
ช้างมันเกี่ยวอะไรอ่ะ
ช้างเหลียบคูโบต้า
อ๋อ กับช้างเหล็กคูโบต้าไอ้เราทุกก็ใช้เอาช้างมาช่วยทำนาพอดีย่ำข้าวเสียหายหมดอ๋อนี่เป็นช้างเหล็กคูโบต้า
ล้อเล่น
จะเอาฮาไปถึงไหนเนี่ย เอ้าหลังจากที่ นี่ก่อนที่เราจะหว่านข้าวเนี่ยการปรับหน้าดินเริ่มต้นเนี่ยมันต้อง
ไถ
เตรียมดินยังไงก่อน
โอ้ ไถต้องสองรอบนี่
ทำไมสองรอบล่ะรอบเดียวได้ไหม
เอามันยากก้อนมันแห้งก้อนขี้ไถมันใหญ่ ครับเลยต้องไถต้องสองรอบ ผานสี่ไถก่อน
ปรับหน้าดิน
ปรับหน้าดิน
ครับ
ปรับหน้าดินฝนตกลงมาอีกผานห้า ผานห้าไถอีกรอบที่ 3
ครับ
เอาโรตารี่ตีเลย
ตีพรวนดินปั่นดินปั่นก็เรียกปั่นดิน
ปั่นดิน แล้วก็คนหว่านตาม
แค่นั้นเอง
เราไถปั่นกบอีกรอบ
ปั่นกลบอีกรอบนึง
ครับ นั่นแหละทีนี้ก็สาธุฝนตกมาดื้อถึงจะได้กิน
แล้วถ้าเกิดฝนไม่ตกแรงเลยทำยังไงอ่ะ
ก็รองี้เนี่ย
รอ
ก็รอ
ไม่ใช่นาน้ำเหมือนเขาดูเขตนี้ไม่มีคลองนะเนี่ย
เอา เราปล่อยไม่มีคลองปล่อยน้ำเข้าก็ไม่ได้เนาะ
ใช่รอแต่น้ำเทวดาอย่างเดียว
ก็ไปตักน้ำมาทีแล้วก็แปงเธอก็แปงใส่ไม่ได้
โอ้โห สู้ไม่ไหวแล้ว จะขุดบ่อก็ขุดยากน้ำไม่มีออกบ่อเลย
ตรงนี้3 ไร่เนี่ยตรงนี้3 ไร่เฉพาะตรงนี้นะ
ครับวิ่งเนี่ย3
3
ไร่
3 ไร่เนี่ยใช้ไอ้ข้าวที่หว่านเนี่ยไปกี่ถังเนี่ย
เดี๋ยว3 ไร่ ปุ๋ยครึ่งปุ๋ยขยุบ ปุ๋ยขยุบครึ่ง ประมาณ30 กิโล
ข้าว
ครับ 30-40 กิโล
ข้าวประมาณ40 กิโล ในจำนวน3 ไร่เนี่ยนะ
ครับ
แสดงว่าแต่ละงวดที่เวลาเราเอาข้าวไปขายส่วนหนึ่งก็ต้องเก็บเอาไว้ทำเมล็ดพันธุ์
เก็บเมล็ดพันธุ์
ขายไม่หมด
ขายไม่หมดเผื่อไว้กิน
เผื่อไว้กินด้วย
ก็บอกแล้วไงปีกายนี่พี่ได้11 ตัน
ครับ
พี่เผื่อไว้3 ตันไอ้3
ครับ
ตัน8 ตันพี่จำนำหมด
ครับ
ก็เป็นข้าวนายก
ครับอ่ะ
ข้าวนายก
ข้าวนายก
ครับ
ได้ดีได้ราคาดี
ครับ
เอาถ้าอย่างเกี่ยวรอบนี้ไปแล้วเนี่ยเมื่อไหร่เริ่มทำต่ออีกเดือนไหน
ประมาณเดือนกรกฎาปีหน้า
เดือนกรกฎา
มิถุนากรกฎาปีหน้า
อ๋อแล้วช่วงระหว่างนั้นก็ที่ว่าทำปลูกถั่วเขียวไป
ปลูกถั่วเขียวหว่านเมล็ดแตงไทยเราก็ได้กิน
เหรออันนี้ทำเฉพาะนาปีเหรอนาปรังทำไหม
ทำไม่ได้ไม่มีน้ำ
นาปีอย่างเดียว
ครับ
รอนาปีอย่างเดียว
ปีหนึ่ง
ปีอย่างเดียว
ปีหนึ่งมีรอบเดียว
รอบเดียวแล้วเป็นนาหวานอย่างเดียวเลย
นาหวานอย่างเดียว
พี่วันกับลุงหลอดบอกว่ามาเจอผลิตภัณฑ์ดีๆตัวนี้ทำให้ข้าวสมบูรณ์เหลือเกิน จะรู้กันว่าช่วงหน้ามันคืออะไรกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้แต่ว่าตอนนี้พักกันสักครู่นะครับตอนนี้ผมก็ยังอยู่กับเจ้าของนาข้าวทั้งสองท่านนะครับก็คือพี่วานกับพ่อหลอดนะครับอ่ะ เดี๋ยวจะมาเฉลยกันเลยพี่วันบอกว่าผ่านมาเนี่ยทำนาข้าวมาเกือบ 20 ปี โอ้โห เมื่อก่อนเจอปัญหาอุปสรรคมากมาย ทั้งปัญหาแมลง ข้าวไม่เต็มรวง กอเน่า ปัญหา มากมายทำให้เมล็ดข้าวไม่เต็มรวง เยอะแยะมากมายเลยนะฮะ แล้วโดยเฉพาะเมื่อก่อนใช้สารเคมี
ครับ
ใช้สารเคมีทำให้ข้าวเนี่ยมันไม่มีน้ำหนัก
ครับ
เม็ดเสียมากกว่าเม็ดดี นะครับ แต่ปัจจุบันนี้พี่วันบอกว่า แฮปปี้มากๆ กับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ พอมาเจอปุ๊บใช้แล้ว ครอบครัวมีความสุข เพราะว่าตื่นเช้ามาเดินดูนาของตัวเอง เห็นข้าวเต็มรวง เหลืองอลาม เปรียบเสมือนทองคำ นั่นเงินทั้งนั้น คือเงินทั้งนั้น นะ มันเห็นแล้วมันภูมิใจ หายเหนื่อย ลงทุนลงแรงไปกว่า 4-5 เดือนกว่าจะเก็บเกี่ยวได้ โดยเฉพาะวันนี้ เป็นวันที่รอคอย <laughs> รอคอยมาตั้งแต่เดือนกรกฎาแล้วนะครับ แฮปปี้ข้าวเต็มรวง เพราะว่ามาเจอ ผลิตภัณฑ์ดีๆ เป็นนวัตกรรมใหม่ทางการเกษตร ชนิดแคปซูล คืออะไร เอามาโชว์เลย
นี่ไงเพิ่มพูนแคปซูลนาโน
เพิ่มพูนแคปซูลนาโน ตราคนดีจริงนะครับ ตัวนี้เป็นสารอาหารเขาเรียกว่าเป็นสารอาหารที่มาทำให้พืชเจริญเติบโต สารเสริมสร้างการเจริญเติบโตของพืช พืชผักทุกชนิดเลย พืชไร่ พืชสวน นาข้าว ไม้ดอก ไม้ประดับ พูดง่ายๆว่าใช้ได้กับพืชผักทุกชนิดเลย กับเพิ่มพูน
ครับ
ชนิดแคปซูลเลยนะฮะโอ้นี่นะฮะตัวนี้เลย
ครับโดยเฉพาะข้าว
โดยเฉพาะข้าว
ครับ
ใช้แล้วเป็นยังไง แฮปปี้
แฮปปี้ดูข้าวรวง เม็ดใหญ่รวงโต
กับเพิ่มพูน
ครับ
สมชื่อ
สมชื่อ
เพิ่มพูนจริงๆนะฮะหนึ่งกระปุกมีทั้งหมด
จริง
25 แคปซูล
ครับ
ไหนเดี๋ยวแกะให้ผมดูซิว่าเป็นยังไงบ้างมาเทใส่ฝ่ามือเลย เยอะๆเยอะๆเยอะๆไม่ต้องกลัว นี่ เม็ดสีชมพูนะฮะแหมเห็นแล้วน่าทาน
น่าทาน
น่าทานแต่ว่าทานไม่ได้ เพราะว่า
ข้าวยังอยากจะทานอีกเลย
อันน่า นี่คือสารเสริมสร้างการเจริญเติบโตสารเสริมสร้างการเจริญเติบโตของพืชนะเพิ่มพูนแคปซูลนาโนนะครับหนึ่งกระปุกมีทั้งหมด 25 แคปซูล
แคปซูลหนึ่งเนี่ยผสมน้ำ40 ลิตรฉีดข้าวได้3 ถึง 3 ไร่
หนึ่งแคปซูลผสมน้ำ40 ลิตร ฉีดข้าวได้3 ไร่ โอ้โหแต่การผสมนี่แตกต่างกันไปนะฮะถ้าเป็นพืชไร่พืชสวนเนี่ยบางทีก็อยู่ที่80 ลิตร
ครับ
แต่ว่านาข้าวเนี่ยอยู่ที่40 ลิตร
40 ลิตร
โอ้โหใช้1แคปซูลเนี่ยผสมน้ำ40 ลิตร
ครับ
ฉีดเลยตรงนี้
ครับ
3 ไร่
ฉีดหลังไอ้ต้นข้าวได้15 วันถึง20 วันฉีดครั้งหนึ่ง
พอข้าวเริ่มได้15 วัน
ถึง20 วันฉีด
ฉีดเลย
ฉีด
รอบแรก
รอบแรก
แล้วเป็นยังไงพี่ความแตกต่างพอฉีดไปปุ๊บเนี่ยพอข้าวได้15
โอ้
วันฉีดเลยเนี่ยมันมาแตกต่างกว่าเมื่อก่อนยังไง
ต้นเขียวดีแข็งแรง รากก็เยอะ
ตกใจไหมอุ้ยทำไมเป็นยังไง
โอ้ เอาภูมิใจต้นข้าวเขียว
อ่ะแล้วเมื่อก่อนใช้ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นแล้วก็มีสารเคมีด้วยเมื่อก่อน
ใช้เยอะ
15 วันผ่านไปปุ๊บเนี่ยต้นข้าวมันเป็นยังไงเมื่อก่อน
ต้น15 วันใช้ต้องใช้ปุ๋ยเยอะ ต้องใช้ปุ๋ยปริมาณมาก
พี่วันครับ
ครับ
ฉีดครั้งแรกเนี่ยก็คือว่าปลูกข้าวได้แล้ว15 วันกำลังขึ้นต้นอ่อนๆเลย
ครับ
นั่นคือฉีดครั้งแรก
ครับ
1แคปซูลต่อน้ำ40 ลิตร
ครับ
แล้วครั้งที่2ฉีดตอนไหน
ไอ้ก่อนข้าวตั้งท้อง10 วัน
ก่อนข้าวตั้งท้องอีก10 วัน
ครับ
แล้วก็ฉีดอีก
ฉีดอีก
แล้วคราวนี้เป็นยังไงต้นข้าว
โอ้โหต้นสวยท้องใหญ่
นะท้องใหญ่ด้วยเหรอ
<laughs> ข้าวท้องใหญ่รวงโตอย่างเนี้ยเห็นไหม
เหรอโอ้ happy ไหม
happy
มีความสุขเลย
มีความสุข
แล้วหลังจากนั้นปุ๊บฉีดอีกไหม
ไม่ต้องฉีด
ไม่ต้องฉีดแล้วเหรอ
ไม่ต้องฉีดแล้วรอรถเกี่ยวอย่างเดียว
นี่ฉีดทั้งหมดแค่2 ครั้งเอง
2 ครั้ง
หมดไปแค่2แคปซูล
2 แคปซูล
โอ้ยแล้วยังเหลืออีกเพียบเลยนะเนี่ย
เอา ถ้ามีนาเยอะก็ ฉีดไปเรื่อยๆ
อ๋อตามจำนวนนะฮะ
ตามจำนวน
ถ้ามี50 ไร่100 ไร่ก็ใช้ตามปริมาณกันไป
ครับ
นะฮะ
อย่างพี่นี่3 ไร่2 ครั้ง
2 ครั้ง
2 แคปซูล
2แคปซูล1กระปุกเนี่ยบอกราคาได้เลยอยู่ที่ 1,800 บาทมี25แคปซูลตกราคาแคปซูลละ72 บาท โอ้โหนี่
ถูกกว่าปุ๋ยเยอะ
2แคปซูลหมดแค่ประมาณแต่140
ครับ
144 บาทเองอะ
ครับ
หมด2แคปซูล
144 บาท
144 บาท
ครับ
โอ้โหถ้าเป็นเมื่อก่อนหมดปุ๋ยเท่าไหร่เนี่ย
โอ้โห
2,000 กว่า
2,000 กว่า
2,000 กว่า
ข้าว
3,000 นะ
3 4 กระสอบปุ๋ย
โอ้ โห happy มากเลยนี่กำไรอย่างที่เขาพูดกันนิยมพูดกันติดปากก็คือลดต้นทุน
กำไร ก็ ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต
นี่เลยเป็นคำฮิตของเกษตรกรเลยพูดกันง่ายๆสโลแกนนี้ของเขาดีจริงๆอ่ะขอดูอีกสักรอบนึงมาของดีต้องเอามาบอกกันเลยนะฮะนี่นะฮะ
ครับ ครับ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  นี่ครับ
เป็นนวัตกรรมใหม่ทางการเกษตรนะฮะเป็นชนิดแคปซูล นั่นคือเพิ่มพูนนะเพิ่มพูนตราคนดีจริงนะครับ อันนี้มีการทดลองมาแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่า ทำมาจากไหนก็ไม่รู้อะไรยังไง แต่ว่าของเรามีที่มาที่ไปนะฮะมีการทดสอบทดลองจริง ๆ มีใบยืนยันการทดสอบมาแล้วว่าใช้แล้วได้ผลดีจริงๆนะฮะมีการทดสอบมาแล้วนะครับ แล้วก็เป็นสารอินทรีย์ชีวภาพ ไม่มีสารเคมีไม่มีสารพิษ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะฮะแล้วทั้งคนรับประทานทั้งชาวนาชาวไร่ไม่เป็นอันตรายนะฮะถ้าท่านเป็นนาดำมีน้ำ คือปกติในนาดำเนี่ยจะมีปลา มีปูอะไรพวกนี้ ไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์ด้วย นะฮะฉีดลงไปฉีดพ่นไปพ่นไปพ่นไปเนี่ยบางทีถ้าเป็นสารเคมีเนี่ยตกลงไปในน้ำเนี่ยปลาตายปูตายเน่าต้นข้าวก็ตายเหม็นอะไรไปหมดเลย แต่ถ้าเป็นตัวนี้นะฮะเพิ่มพูนตัวนี้เป็นเกษตรอินทรีย์ชีวภาพ ปลาก็ไม่ตาย คนฉีดก็ปลอดภัย ไม่ต้องมาปิดเมื่อก่อนปิดหน้าไม่เวลาฉีดพ่นข้าวที
ปิดสิ
โอ้ยปิดหน้าปิดตา
สารเคมีมันเหม็น
เหม็นพอฉีดเสร็จปุ๊บหน้ามืด โอ้หายใจแทบไม่ออก
ครับ
แต่พอมาใช้เพิ่มพูนแคปซูลนาโนฉีดเนี่ยเป็นยังไง
โอ้โหสบายไม่ต้องห่วงเปิดอย่างนี้เลย
เนี่ยโล่งๆเลย
โล่งๆหายใจสะดวก
นะฮะก็อยากจะให้พี่วันกับ พ่อหลอดยืนยันกับพี่น้องชาวเกษตรกร ว่ามาใช้นวัตกรรมใหม่ทางการเกษตร ชนิดแคปซูลนาโน ก็คือเพิ่มพูนตราคนดีจริง ใช้แล้วดีจริง
ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องครับ มาใส่เพิ่มพูนแคปซูลนาโนใส่แล้วของเขาดีหรือครับ
เมื่อก่อนใช้ปุ๋ยเคมี
ๆ
ทั้งหนักแบกมานาก็ลำบากอันนี้ใส่กระเป๋ามาพกพาสะดวกสบายมากข้าวก็แข็งแรงต้นข้าวก็ดี
ครับ
รวงข้าวก็ดี
ครับ
เกษตรกรท่านไหนสนใจเชิญติดต่อได้เลยครับผม
ถ้าท่านเจอปัญหา เกี่ยวกับแมลงต่างๆมากมายเลยที่มาทำความเสียหายให้กับพืชผักของท่าน หรือท่านอาจจะไม่ได้ใช้สารเคมีใช้ชีวภาพอยู่แล้ว แต่ว่าได้ผลผลิตออกมาไม่ดีนะฮะไม่ว่าจะเป็นสวนยาง พืชลงหัว มันสำปะหลังนะฮะหรือว่าอะไรมากมายเลยนะฮะไม้ดอกไม้ประดับนะฮะทำแล้วได้ผลผลิตออกมาไม่ดี นี่คืออีกทางเลือกใหม่ของท่าน นวัตกรรมใหม่ทางการเกษตร ชนิดแคปซูล พกพาง่ายนะฮะ1กระปุกมีทั้งหมด 25 แคปซูล 1,800 บาท คุ้มครับ เป็นชีวภาพ ลดต้นทุนแน่นอนเลยนะฮะใช้ได้กับพืชผักทุกชนิด สนใจก็โทรศัพท์มาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับเอาละครับวันนี้ทางรายการเกษตรเพิ่มพูนต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านนะครับพี่วันเจ้าของนาข้าว
ครับ ครับ
แล้วก็พ่อหลอดด้วยนะฮะเจ้าของนาข้าวขอบพระคุณมากๆเลยนะคร
ครัั
บขอบคุณมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับช่วงเวลาของรายการเกษตรเพิ่มพูนหมดลงแล้วนะครับผมพัดกำแพงเพชรและแขกรับเชิญต้องขอตัวลากันไปก่อนแต่ครั้งต่อไปพลาดไปได้นะครับผมจะเดินทางไปพบกับพี่น้องชาวเกษตรกรทั่วประเทศ
บ
ที่เจอปัญหา เกี่ยวกับพืชไร่พืชสวนนาข้าวพืชลงหัวต่างๆเนี่ยเจอปัญหาอะไรบ้างทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จแต่พอมาใช้เพิ่มพูนปุ๊บทำแล้วประสบความสำเร็จได้ผลผลิตดีทั่วประเทศเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะเดินทางไปนะฮะดูซิว่าเคสหน้าผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปพบกับเกษตรกรปลูกอะไรนะครับแต่วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะฮะสวัสดีคร
ครัับ
บ